อื่นมันเบิ่งไปเลย มา ข้อยสิเว้าอีสาน ข้อยสิเว้าอีหยัง ข้อยก็เว้าได้ มึงตกไปเลย ตกอีหลีเลย
มันมีคนเรียกข้าว่านูบด้วยเหรอ
มึงมาตบพ่อตบแม่มึงติ นิสัยบ่ดี ออกไปเลย เอ้า ตีกูเฮ็ดหยัง ป๊าด อันเอิ้น อันเอิ้นอีหยัง เว้าอีหยัง ฮะ เบิ่งมันเว้า มันเว้า อันเอิ้นเนาะ อันเอิ้นอีหยัง นี่มึงตบเพื่อนเฮ็ดหยัง เพื่อนมึงติ มึงก็ตบเจ้า เจ้านิสัยบ่ดี เบิ่งมัน มันตอแหล เป็นอีหยังก็บ่ฮู้ หายไปเลย ข้อยบ่อยากอยู่กับเจ้า เจ้ามันเลิศ มันเป็นบักห่า บักแห่เนาะ เออ thank you มึงตบมา ข้อยตบกลับ เออ แม่น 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 มันเฮ็ดจั่งซี้ เออ แม่น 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 thank you thank you บักควาย มันบ่ต้องถึงก่อนเนาะ ตบมันบ่ทัน บ่กลัวจ้า ไป สิไปจั่งใดมึงก็ไปเลย ไปโลด เอ้า ข้อยก็ตบมันแล้ว มันบ่ไป โอ้ย มัน โอ้ย มาตบกูเฮ็ดหยัง กูผิดอีหยัง
ได้ ได้ เอามาดิ มาดิ
กูสิเอิ้นมึงว่าซาร่าแล้วเด้ เบิ่ง เบิ่งมันตี มันตบข่อย มันตบพ่อครับมื้อนี้ มันตบพ่อแม่มัน เออ thank you บ่ต้องมาตบข่อยอีกแล้วเด้อ ไป สิไปไสก็ไปเลย อุ้ย มันแล่นเองเนาะ แม่นบ่ อีพ่อบ่กินนม แล่นไปเลย เอาแล่นไปเลย เอาแล่นไปเลย เอาแล่น วาย มันตก สมน้ำหน้า หยัง ปล่อยมัน ไปแล้ว
มันไม่ไปด้านซ้ายวะ ไอ้โบมันบั๊กอีกแล้ว แล้วอัลติขาว
เออ กระทืบมันเลย เอ้ย มีตังค์เหรอ มาหาด่ากัน 10 บาท 10 บาท เอ้ย อีเพื่อน อีปากเหม็น เหม็นอีหลีเลย แม่นบ่ บักเสื้อฟ้า แม่นบ่ มันสิหายไปไหน มันก็หายไปเลย
โอ้ย
นี่ เบิ่งอีนี่ อีพ่อเจ้าแม่มาสอน โอ้ย มาแกล้งตกคนตรงที่ เจ้าบ่ต้องเก่งกว่านี้แล้ว ข้อยสิไปหาคนใหม่ มาจบเจ้า แต่เจ้าก็จบข้อยอยู่นั่นแหละ ข้อยบ่ชอบเจ้า เจ้ามันปากเหม็น มันปากดี ปากแห้ง ปากหมา ปากบักอันเอิญเนาะ เอามันสิหลบเฮ็ดหยัง เอ้า ข้อยบ่ตาย ข้อยยังบ่ถืกเลย วันนี้มาอันนี้ เพื่อมาเฮ็ดหยังคะ ข้อยเคยผ่านแล้วตรงพู้นน่ะ ข้อยบ่อยากไปแล้ว มันได้มือตบแค่อันนู้น อันนี้ อันนั้น อันเดียว บ่แม่น บ่ได้เอาวาเลนไทน์ ข้อยเอาอันพี้ได้บ่เนี่ย นี่มันเนี่ย อันสีฟ้า
เอ้า มันไม่ได้บนได้ไงอ่ะ มันควรรับได้ด้วย
โอ้ thank you มา มึงตบกูบ่ มึงตบกูบ่ มา ใผอยากตบกับกู มา มา มาให้เบิด มาให้เบิด ใผอยากตบกับข้อย มาให้เบิด มาให้เบิด ใผอยากตบกับข้อย มาให้เบิด มาให้เบิด อยากตบกับข้อยเด้ ห่วย บักอันเอิ้น มันสิตบข้อย มันเป็นอีหยังวะ มันคุยกับไผวะ ข้อยต้องพึ่งก่อน บ่ต้องห่วง เดี๋ยวข้อยไปเอง มันโง่ มันโง่อีหลี
แม่น้องกินนม
เอ้า สิข้ามมาเฮ็ดหยัง มันมาได้จั่งใดฮะ มันเทพบ่เนี่ย เทพบ่ เอ้า มาตบกูเฮ็ดหยัง ทุย ข้อยสิโซนิ้วกลางเลยเด้ โซให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ว้าว มันห้าวอีหลี
อะไร
ห่วย ข้อยชวนเพื่อนเล่นมันก็บ่มาเล่นกับข้อย มันเป็นอิหยังวะ มันบ่เล่นกับข้อยอีหลี นี่คิดตรง คิดหมอ สิไปไผก็ไปเลย ข้อยบ่เล่นแล้ว
ข้อยบ่เฮ็ดอิหยังเจ้าดอก เพราะเจ้าบ่ได้ตบข้อยสักแอะ แม่นบ่ สิตบหมู่เฮ็ดหยัง เอ้า ตบหมู่เฮ็ดหยัง ตบ ตบข่อยติ มา บักอันนี้มันชอบตบข่อย สิไปไสก็ไปเลย ไป เบิ่ง ข่อยสิตบมัน เออ บ่ต้องไปรอมันเลย มันตบข่อย บักไว มันก็แค่เป็นดอกไม้ได้ไง เอ้า บ่ทันข่อยดอก ข่อยมันแล่นเร็ว บ่เหมือนเจ้า ตบมันลงไปแล้ว ลงไปเลย ลงไปติล่ะ เออ ลงติล่ะ แม่นบ่ท่านผู้ชม มันมาตบกันเฮ็ดหยัง มัน โดดก็บ่เป็น มันมาได้จั่งใด มันมาได้จั่งใด ทำไมเจ้าบ่ตก ฮะ ทำไมเจ้าบ่ตก เฮ้ย